สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ตลาดนัดวัดหนองค้อนะครับ ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้มาตลาดก็ ไม่พลาดเลยนะครับ ก็ต้องเดินมาดูในส่วนของต้นไม้นะครับ คนรักต้นไม้ ก็มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ มาจำหน่ายกัน ราคาก็ถูกแสนถูกนะครับ ต้นไม้เดี๋ยวนี้ มาเริ่มกันที่ไม้ในกลุ่มของอะโกนิมาก่อนนะครับ นี่ครับอะโกนิมาก็เป็นไม้มงคลนะครับ มีการ ตั้งชื่อขึ้นมาใหม่นะครับ มีชื่อ หลากหลาย อย่างต้นนี้เป็นกวักมรกตดำนะครับ130ส่วนโซนนี้นี่ครับกระถางละ20นะครับเพื่อนๆ เป็นไม้ในกลุ่มฟิโลแล้วก็ในกลุ่มอโลกลุ่มฟิโลกับกลุ่มอะโกนิมานะครับ ส่วนอันนี้เป็นลิ้นมังกร ลิ้นมังกรก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ นี่ครับกระถางละ100อย่างที่เห็นอยู่ก็เป็น ลิ้นมังกรหางกระเบน ลิ้นมังกร สีทอง ลิ้นมังกรสำริด เหล่านี้กระถางละ100ส่วนนี้เป็นฟิโล หลังแดง นี่ครับกระถางละ120นะครับฟิโลหลังแดง นี่ครับก็มีแดงน้อยแดงเยอะ ฟิโลหลังแดงนี้ผมก็เคยเจอนะครับ ราคาไม่แพงนะครับสำหรับราคา120ไม้แปลกๆสวยๆไปเลย สำหรับร้านนี้บอนสีก็มีนะครับ มีไม้ที่หลากหลาย ก็ราคาถูกราคาน่าสะสมกันนะครับ นี่ครับ350เป็นก้ามกุ้งด่างนะครับ นี่ครับไม้ด่างราคา น่าซื้อหากันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ไม้ด่างสวยๆครับ มีให้เลือกกัน มากมายนะครับสำหรับที่ตลาด นัดวัดหนองค้อนะครับ ซึ่งอาทิตย์หนึ่งก็จะมีวันเดียวนะครับ คือวันอาทิตย์เช้า เป็นตลาดขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็มีต้นไม้มาลงกัน ถือว่าพอให้เลือกซื้อหากันนะครับ มาที่ร้านนี้อีกร้านนะครับ ราคา120นะครับ กวักมรกตดำ ส่วนอันนี้150เป็นกวักมรกตยอดทอง ยอดทองจะแพงกว่าดำนะครับ นี่ครับ ส่วนกระถางนี้ผมก็จัดมานะครับ ในราคา120บอนสีสวยๆนะครับ กระถางนี้90 บาทนะครับ สวยๆกันไปเลย เพชรเจ็ดสีครับ นี่150เองนะครับ กระถางขนาดนี้ ส่วนอันนี้เป็นกระถางละ40นะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆดูครับ มีแต่สวยๆนะครับ กระถางไซส์3นิ้ว40บาท เป็นไม้มีชื่อนะครับ ไม้บอนสีเหล่านี้มีชื่อทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เป็นน้ำเมืองนนท์นะครับ ส่วนมาที่อันนี้นี่เป็นเศรษฐีก้านทองนะครับ เศรษฐีก้านทองราคา90บาทนะครับ ในกระถาง6นิ้ว นี่เขา90นะครับ มหาเศรษฐีเป็นไม้ในกลุ่มอโกนิมานะครับ ไม้พวกนี้ ก็ชื่อไพเราะชื่อดีชื่อมีความหมายนะครับ ราคาหลักสิบก็สามารถหาซื้อกันได้แล้ว พาร่ำพารวยนะครับ120ไม้อโกนิมานี้มีหลายสายพันธุ์มากนะครับ มีหลายชื่อ มีหลาย แบบให้ซื้อรวยล้นฟ้านี่ครับ มีแต่สีสวยๆนะครับสำหรับไม้อโกนิมา นี่ครับ สะสมกันไม่หวั่นไม่ไหวนะครับสำหรับไม้อโกนิมาหากใครจะสะสมนี่ต้องเตรียมพื้นที่ไว้เยอะๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นยอดทองครับ150เหมือนเดิมนะครับไซส์นี้ กวักมรกตยอดทองอันนี้ไซส์เล็ก80นี่ครับนี่เป็นกวักมรกตตัวเดิมๆนะครับ ตัวเดิมๆนี้90บาทนะครับ ตัวนี้เป็นฟอร์มใหญ่แล้ว แล้วก็มาที่กลุ่มอโกนิมาเหมือนเดิมนะครับทรัพย์มงคล นี่ครับในราคา90บาท กระถาง6นิ้วนะครับ90บาท นี่ครับทรงสวยๆเลยครับ นี่ครับอัญมณีครับ อ๋อเป็นเพชรน้ำหนึ่งนะครับโทษทีนะครับอัญมณีใบเขาจะกลมกว่านี้ มหาเศรษฐีหรือว่าเขียวหมื่นปีครับตัวนี้ ใบเขาจะปลายแหลมทรงสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับไม้อโกนิมา นี่ครับ เป็นลัคกี้ กวักเงินกวักทอง ราคาแค่90นะครับ สำเภาทองเศรษฐีนี่ครับชื่อเนี่ยแต่ละต้นเนี่ยไม่ธรรมดาเลยสำหรับไม้อโกนิมาเฮงเฮงเฮง90ครับอย่างที่ผมบอกนะครับไม้อโกนิมาเนี่ยมีหลายสายพันธุ์มีหลายชื่อมีใบหลายแบบให้เลือกซื้อหากันนะครับ สำหรับไม้อโกนิมาเนี่ยมีเยอะมากนะครับสายพันธุ์มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่ นี่ครับไซส์90 บาท ส่วนผมก็ไปเลือกไซส์ กระถาง 20 บาทมานะครับ เป็นกระถาง นี่ครับ ทรัพย์มงคลนะครับนี่ครับไม้พวกนี้นะครับผมหยิบมานะครับ เป็นไม้กระถางละ20นะครับ กระถาง3 นิ้ว นี่ครับเพื่อนๆราคา 20 นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆ มีทั้งซิงโกเนียมทั้งฟิโลเดนดรอน แล้วก็อะโกนิมา นี่ครับฟิโลก็เป็นไม้นี่ครับ กุมารดำ ราคา 20 เราเอาไปเปลี่ยนกระถางไปเลี้ยงแป๊บเดียวมันก็โตทรงสวยแล้วครับ ไม่ต้องซื้อราคาสูงๆหรอกครับ ซื้อต้นไม้เนี่ย นี่ครับ ทรงสวยๆกันเลยนะครับ 20 บาทถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับไม้มงคลร้านนี้ กระถาง 3 นิ้ว แล้วก็มีให้เลือกเยอะด้วยนะครับ กวักมรกตดำอันนี้130นะครับสำหรับร้านนี้ นี่ครับทรงใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไซส์20นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ กุมารแดงกุมารทองกุมารดำ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นนะครับ ไม้20 บาทถือว่าน่าซื้อหาน่าสะสมกันนะครับ นี่ครับ180นะครับ เป็น เสน่ห์จันทร์ ประกายดาว ราคานี้ถือว่าถูกลงมามากครับ ปีที่แล้วเนี่ยราคาเป็น หลักพันเลยนะครับไซส์นี้ ส่วนอันนี้ก็เป็น บอนสีนะครับ เป็นบอนสีมีชื่อนะครับ เป็นบางต้นก็เป็นบอนสีไม้ด่างนะครับเริ่มต้นที่50นะครับ กระถางแบบนี้ สวยๆกันเลยนะครับสำหรับราคาบอนสีเนี่ยราคาถูกลงมากนะครับ ก็ หากใครลองอยากเลี้ยงก็มาซื้อหากันได้นะครับนอกนั้นก็มีไม้อื่นๆอีกหลายตัวนะครับ ที่ผมยังไม่ได้เอ่ยถึงอย่าง ดอกอันนี้เป็นกล้วยไม้นะครับ ก็มีความสวยงามมากนะครับ ราคาก็น่าดูน่าซื้อหากันนะครับ อย่าลืมนะครับตลาด หนองค้อนะครับ เป็นตลาดเช้าวันอาทิตย์เป็นตลาดใหญ่มากๆ อยู่ในอำเภอพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีหากใครผ่านมาแถวนี้ ก็ลองแวะเวียนมาดูมาชมกันได้นะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็คิดว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับพาเพื่อนๆดูต้นไม้สวยๆดูบอนสีสวยๆก็คิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อยากให้เพื่อนกดติดตามช่องคนรักเกษตรไว้นะครับ แล้วมีโอกาสหน้าก็จะได้พาเพื่อนๆมาพบกับต้นไม้สวยๆเหล่านี้อีกนะครับ